สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับช่องเก่งขี้โม้นะครับ ก็วันนี้ก็ มาอธิบายเรื่องปั๊มลมที่ว่า PSI มันค้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้นะครับ แต่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดใจให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา แต่อันเนี้ยผมลองรีเซ็ตไปแล้ว มันหายไปแล้วนะ ก็คือเราทำการเปิดเครื่องใช่ไหมครับ เปิดเครื่องเสร็จแล้วเรากดตัวนี้ กดปุ่ม power เนี่ยค้างไว้นะครับ แล้วกดตัวบวก 3 ครั้ง ครับ เห็นว่ามันจะกระพริบแล้วก็จะรีเซ็ตกลับไปที่เดิมนะครับ ก็ตัวนี้คือทำได้นะ ไม่ต้องส่งเคลมนะครับ คือใครเป็นอะไรก็ คือใครมันขึ้น PSI ค้างมันจะค้างประมาณ เท่าไหร่นะ จุด 1.5 อะไรประมาณนี้ครับ 1.5 ถึง 2 หรือ 1 อะไรประมาณนี้ ก็ทำวิธีนี้ครับ ง่ายๆ ง่ายสุดเลยนะครับ ลองดูนะครับ ผมเคยลองแกะดูแล้วมันรีเซ็ตไม่ได้ แต่ว่า เป็นรีเซ็ตจากระบบดิจิตอลนะครับ ก็คือเนี่ยครับประมาณนี้ง่ายนะครับ ไม่ต้องส่งเคลม <laughs> ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ